จะมา ดูความเป็นอยู่ และก็เพื่อให้การช่วยเหลือสิ่งที่เราพอทำได้ ได้ดูแล ความอยู่เรื่องน้ำท่าน้ำดื่มที่สะอาด แล้วก็ตัดผมตัดเผ้า ทำให้ร่างกายกระฉับกระเฉงเพื่อที่จะได้พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ถึกใจบ่ลุงอีด ยกบ่ทำไมอ่ะท่านผู้ใหญ่นั่นมันต้องจังสั่นแหม่ กลุ่มรวมพลังจิตอาสา วังโบสถ์ ของเราก็ขอขอบคุณ คณะทำงานทุกๆท่าน ที่มาร่วมกันในวันนี้ ก็ทุกคนจะได้ มีความสุข ร่วมกันมีความสมัครสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันใน วังโบสถ์ของเรา ทีมงานและก็โครงการดีๆสำหรับพี่น้องประชาชนของเราขอขอบคุณครับ